ไม่โกรธนะ มันเป็นเรื่องของคนสองคน เขาจะไปเจอใครดีไม่ดีให้เขาเป็นคนตัดสิน เราไปการันตีให้เขาไม่ได้ว่าคนนั้นดีคนนี้ดีไม่ใช่มันเป็นชีวิตของคนอื่น เราไปคิดแทนคุณหมอไม่ได้ ดีไม่ดีให้เขาเป็นคนตัดสิน เขาอยู่ด้วยกันเขาต้องรู้ค่ะ ทุกคน เราเป็นพ่อเป็นแม่เราไม่ได้รู้ทุกเรื่องของลูกนะ
เรียกว่าตอนนี้นะคะหลายๆคนที่ติดตามเรื่องราวความสัมพันธ์ของขนมศศิกานต์กับหมอบุ๊คกันอยู่ ก็น่าจะโล่งใจกันได้แล้ว เพราะว่าทั้งคู่ค่ะกลับมารักกันหวานฉ่ำพร้อมเสิร์ฟคลิปน่ารักน่ารักให้แฟนๆได้อิจฉาตาร้อนกันต่อ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ ถูกจับตามองในเรื่องของความสัมพันธ์ ว่าเอ๊ะทะเลาะกันหรือว่าเลิกกันหรือเปล่า เพราะว่าทางด้านของหมอบุ๊คค่ะได้มีการซ่อนคลิปนะคะใน TikTok ส่วนตัวที่มีคลิปของสาวขนมเนี่ยก็คือมีการซ่อนหมดเลยโดยหลังจากนั้นไม่นานค่ะหมอบุ๊คก็คือเอาคลิปนะคะกลับมาเหมือนปกติ และแฟนๆก็คือดีใจกันสุดๆ คิดว่าทั้งคู่เนี่ยน่าจะงอนกันเฉยๆเนี่ยแหละค่ะ โดยก็มีการควงคู่กันออกมาไลฟ์เคลียร์ชัดๆด้วยนะคะสำหรับหมอบุ๊คกับสาวขนม โดยทั้งคู่เนี่ยบอกว่าก็แค่งอนกันเล็กน้อยค่ะ และขนมบอกเลยนะคะว่าทุกคนอย่าไปโทษหมอบุ๊คนะคะ เพราะจริงๆเนี่ยขนมเป็นคนบล็อกก่อนแล้วก็ปิดแอปติดตามด้วย เลยทำให้หมอบุ๊คเนี่ยแอบนอยนั่นเองละค่ะแล้วเรื่องที่หลายๆคนนะคะรอซ้ำเติมกันเยอะเนี่ยขนมบอกว่าก็รับรู้ค่ะ แต่ถ้าวันไหนทั้งคู่เลิกกันขึ้นมาจริงๆ ก็คงจะทำอะไรไม่ได้นะคะ และต้องบอกเลยว่าการพบกันจากมันเป็นเรื่องปกติ คนเลิกกันก็เป็นเรื่องปกติเช่นกันค่ะ ส่วนคนที่ไม่ปกติก็คือคนที่เข้ามาสะใจกับเรื่องนี้มากกว่าโดยล่าสุดนะคะฝั่งคนรอบข้างอย่างแม่ยายหรือว่าคุณแม่ของสาวขนมเอง ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ หลังจากที่มีคอมเมนต์จากชาวเน็ตมาพูดนะคะในเชิงที่ว่าหมอเนี่ยควรเจอครอบครัวที่ดีกว่านี้ หลังจากที่ได้เห็นคอมเมนต์ดังกล่าวค่ะ ฝั่งแม่ยายก็คือพูดถึงเรื่องนี้เลยนะคะ ผ่านทางไลฟ์และนอกจากนี้ค่ะก็มีการตอบกลับชาวเน็ตรายนี้ไปแบบนิ่มๆ แต่ว่าเจ็บจี๊ดอยู่เหมือนกันนะคะท่ามกลางแฟนๆที่ก็เข้ามาชื่นชมเลย ว่าแม่ยายเนี่ยตอบได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ และมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ เขาจะตัดสินใจกันยังไง อันนี้เนี่ยก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของครอบครัวเขาดีกว่าค่ะ ว่าแล้วก็ตามไปชมคลิปนี้ของแม่ยายกันเลยค่ะ
แม่ยายไม่โกรธนะ มันเป็นเรื่องของคนสองคน เขาจะไปเจอใครดีไม่ดีให้เขาเป็นคนตัดสิน เราไปการันตีให้เขาไม่ได้ว่าคนนั้นดีคนนี้ดีไม่ใช่มันเป็นชีวิตของคนอื่น เราไปคิดแทนคุณหมอไม่ได้ ดีไม่ดีให้เขาเป็นคนตัดสิน เขาอยู่ด้วยกันเขาต้องรู้ค่ะ ทุกคน เราเป็นพ่อเป็นแม่เราไม่ได้รู้ทุกเรื่องของลูกนะคำว่าครอบครัวที่ดีกว่า มันการันตีวัดกันได้ที่ตรงไหนอะคะเอาไหนพี่ว่าไงจ๊ะไหนตอบแม่ยายสิลูก พี่ว่าไงตอบแม่ยายหน่อยได้ไหมคะแม่ยายว่าการพิมพ์แบบนี้ถ้ามันเป็นพื้นฐานของชีวิตของคนทั่วไปอะ เขาจะไม่พิมพ์อะไรแบบนี้เพื่อบั่นทอนจิตใจของคนอื่นนะ เพราะว่าแค่นี้ก็ทำให้รู้แล้วว่า คุณน่ะไม่ได้เป็นคนที่คิดดีทำดีเลย คุณมีความรู้สึกยังไงคุณพูดออกมา มันพูดได้นะ แต่ว่าบางทีคำพูดบางคำพูดอ่ะ มันก็ไม่จำเป็นต้องพูด เอาเป็นว่าถ้าพี่ว่าไงจ้านะ ยังไม่เคยเข้าไปเจอครอบครัวไหนที่โอบกอดคุณ รักคุณด้วยความรู้สึกรักจริงๆคุณเดินเข้ามาในครอบครัวแม่ยาย ประตูบ้านเปิดตลอด24ชั่วโมง ลูกขา ลูกเดินเข้ามาบ้านแม่ยายได้เลยนะลูกว่าไงจ๊ะ ลูกจะได้รู้ซึ้งถึงคำว่า รักคนคนหนึ่งมันเป็นยังไง เข้ามาได้เลยยินดีต้อนรับมากๆเลยค่ะลูก แม่ยายยินดีต้อนรับลูกมากๆถ้าลูกขาดความรักนะลูกไม่เคยมีความอบอุ่นในความรู้สึกนะลูกไม่เคยมีใครโอบกอดลูกนะลูกเดินเข้ามาประตูบ้านแม่ยายเปิดตลอด24ชั่วโมง ลูกเดินเข้ามาเลยตะโกนเรียกแม่ยายได้เลยค่ะ แม่ยายหนูขาดความรัก เดินเข้ามาเลยแม่ยายจะกอดลูกให้ลูกรู้สึกว่าลูกไม่ขาดได้เลยลูกเข้ามาได้เลยค่ะ นะคะแม่ยายไม่โกรธด้วยแต่แม่ยายอยากจะเตือนสติลูกว่าการที่ลูกไปคอมเมนต์แบบนี้ถึงสถาบันครอบครัวของคนอื่นน่ะมันไม่น่ารักเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟ มันเป็นเรื่องที่ทำให้คนมองเราว่าเราเป็นคนแบบไหน ฉะนั้นเลิกได้เลิกซะนะคะไม่จำเป็นเฉพาะกับแม่ยายนะกับคนอื่นๆก็เหมือนกันลูกไม่ควรไปคอมเมนต์แบบนี้นะ สถาบันครอบครัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันโอ้โหมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากฉะนั้นแม่ยายมองว่าลูกคอมเมนต์มาแบบนี้หนึ่งวุฒิภาวะของลูกลูกขาดแน่นอนหนึ่งลูกขาดความยับยั้งชั่งใจในการคอมเมนต์ ถูกไหมคะถ้าลูกยังขาดความยับยั้งชั่งใจในการคอมเมนต์อยู่ลูกจะไปพิมพ์แบบนี้กับคนอื่นไม่ได้นะ